ตอนที่สองร้อยยี่สิบแปดเหลยเจี้ยน หนิวซิงไห่หายใจทีๆพร้อมกับร่างกายที่ร้อนระอุขึ้นมาเพราะความตื่นเต้นเขาภูมิใจที่ได้เข้าร่วมสำนักคังเฉียงร่างกายที่เหมือนจะบางราวกับไม้ไผ่ของเขาตอนนี้สั่นเทาไปเพราะความตื่นเต้น สำนักคังเฉียงข้าเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงแล้วหนิวซิงไห่ดีใจเป็นอย่างมากหนิวจื้อเกาที่อยู่ข้างๆเมื่อเห็นสีหน้าของลูกชายก็โล่งอกขึ้นมาทันทีตั้งแต่ที่หมู่บ้านตระกูลหนิวถูกทำลายไปนี่เป็นครั้งแรกที่เขามีความสุขความโกรธแค้นที่เขาเคยมีในใจนั้นได้มลายหายไปในทันที เมื่อเห็นรอยยิ้มของสองพ่อลูกจางอยู่ก็หัวเราะออกมาดีแล้วเจ้าฉลาดมากเดาว่าหลังจากที่เจ้าสำนักจางได้พบเจ้าเขาจะชื่นชมเจ้ายิ่งกว่าเดิมหนิวซิงไห่ดวงตาเป็นประกายขึ้นมา ขอบคุณที่ชี้แนะ เอาละไม่ต้องพูดถึงเรื่องเจ้าสำนักแล้วเขาคงไม่กลับมาอีกจางหยูโบกมือและพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเรื่องทุกอย่างเป็นอันจบแล้วต่อไปพวกเจ้าควรเอาอะไรมาให้ข้าเขาคิ้วขมวดและมองไปที่หนิวจื้อเกาและเหลยอ้าวหนิวจื้อเกานิ่งไปและตอบกลับทันทีได้ผู้อาวุโสรอสักเดี๋ยวข้าจะไปเอามาเดี๋ยวนี้หนิวจื้อเกาดึงเอาลูกชายออกจากห้องไปด้วยดูเหมือนว่าเขาคงไปเตรียมของมาตอบแทน เหลยอ้าวลังเลและพูดขึ้นผู้อาวุโสเหลยอ้าวผู้นี้มีเรื่องจะขอโปรดท่านทบทวนด้วย เหลยเจี้ยนตกใจขึ้นมาเพราะกลัวว่าเหลยอ้าวจะทำให้จางอยู่ไม่พอใจ เขามองไปที่เหลยอ้าวด้วยความสงสัยไม่รู้ว่าปู่ของตนคิดอะไรอยู่ เมื่อเห็นว่าจางอยู่คิ้วขมวดทุกคนในห้องต่างก็เครียดกันขึ้นมาแน่นอนว่าเหลยอ้าวเองก็กลัวแต่เขาก็ยังรวบรวมความกล้าพูดขึ้นผู้อาวุโสท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าสำนักหรือไม่ ก็พอมีบ้างจางอยู่ยิ้มออกมาแล้วมันทำไมกัน ผู้อาวุโสข้าเหลยอ้าวเหลยอ้าวกัดฟันแน่นรวบรวมความกล้า เหลยอ้าวขอร้องผู้อาวุโสให้พาเหลยเจี้ยนเข้าสำนักด้วยไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่นั้นข้าก็จะซาบซึ้งบุญคุณของท่านหลังจากที่พูดจบเขาก็โค้งให้กับจางอยู่พร้อมกับเหงื่อเม็ดโตที่ผุดขึ้นมาที่หน้าผาก เหลยอ้าวรู้ดีแก่ใจว่าเขาไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปขอร้องจางอยู่ให้ทำอะไรได้ ถ้าเขาสั่งจางอยู่เขาคงทำให้จางอยู่ไม่พอใจและไม่สนใจจะทำตามแต่เหลยอ้าวไม่มีทางเลือกเพราะไม่มีใครช่วยเหลยเจี้ยนได้นอกจากเท่าเทียนจีผู้นี้ เหลยอ้าวรู้แล้วว่าเจ้าสำนักนั้นแข็งแกร่งเพียงใด เขาหวังว่าจะให้เหลยเจี้ยนได้เข้าร่วมสำนักคังเฉียง เมื่อได้ยินคำพูดของเหลยอ้าวเหลยเจี้ยนก็ชะงักและรู้สึกซึ้งใจขึ้นมา ท่านปู่เหลยเจี้ยนมองไปที่เหลยอ้าวและพูดขึ้นด้วยเสียงที่สั่น เขาไม่คิดว่าเหลยอ้าวจะพูดถึงเรื่องนี้เพื่อตัวเขาแล้วปู่ของเขาถึงกับยอมเสี่ยงที่จะทำให้จางอยู่ไม่พอใจเหลยเจี้ยนกำหมัดแน่นและสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะหันไปหาจางหยูผู้อาวุโสข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะยกโทษให้กับการกระทำของท่านปู่ของข้าหากท่านไม่พอใจเหลยเจี้ยนผู้นี้จะขอรับการลงโทษไว้เอง โอ้ช่างเป็นปู่หลานที่น่าสนใจริงริงจางอยู่ยิ้มออกมาเด็กน้อยปู่เจ้าได้ออกตัวเพื่อเจ้าแล้วเจ้าล่ะอยากจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงหรือไม่ เหลยเจี้ยนตัวสั่นเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาพยายามควบคุมสติของตัวเองและทำให้ตัวเองใจเย็นแน่นอน แต่ทุกคนต่างก็รู้ว่าเจ้าสำนักนั้นแข็งแกร่งใครบ้างที่ไม่อยากเข้าร่วมสำนักคังเฉียงที่มีตัวตนที่น่ากลัวแบบนั้นอยู่ตราบใดที่เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงได้ มันก็มีโอกาสที่จะได้พบกับเจ้าสำนักและอาจจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในอนาคต ผู้อาวุโสบอกว่าพรสวรรค์ของหนิวซิงไห่นั้นดีกว่าข้าเหลยเจี้ยนเป็นคนที่เย่อหยิ่งแต่เขาก็ไม่ได้สงสัยในคำตัดสินของจางหยูแต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับหนิวซิงไห่เขาได้เข้าร่วมสำนักคังเฉียงการเติบโตของเขาก็ต้องรวดเร็วกว่าข้าเป็นแน่พรสวรรค์ที่สูงกว่าและการพัฒนาที่เร็วกว่าบางทีคงไม่นานข้าอาจจะโดนเขาก้าวข้ามได้ นี่คือผลลัพธ์ที่เหลยเจี้ยนไม่อาจจะรับได้ เขากำหมัดแน่นและกัดฟันมีแค่เข้าร่วมสำนักคังเฉียงเท่านั้นที่จะทำให้ข้าไม่แพ้เขา แน่นอนที่สำคัญกว่านั้นก็คือการได้เป็นศิษย์สายตรงของเจ้าสำนักหากได้เป็นจริงๆเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะประสบความสำเร็จในอนาคตก็ยิ่งมากกว่าเดิม ยังไงซะพรสวรรค์ก็เป็นแค่พรสวรรค์ก่อนที่พรสวรรค์จะถูกใช้ออกมาอย่างเต็มที่คนคนนั้นก็ถือว่าเป็นแค่อัจฉริยะแต่ไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง